อนุภาพได้พูดเรื่องอริยวัตถิหรือหลักความเจริญอันประเสริฐแลอีกอย่างหนึ่งว่าหลักความเจริญของอริยชนซึ่งใช้สลับตรวจสอบความเจริญก้าวหน้าของอริยสาวกว่ามีความเจริญก้าวหน้างอกงามในการปฏิบัติธรรมแค่ไหนเพียงไรซึ่งมีอยู่ห้าประการคือหนึ่งศรัทธาสองศีล สามสุตตะสี่จาคะห้าปัญญาหลังจากที่ได้กล่าวถึงหัวข้อแล้วก็ได้อธิบายขยายความไปแล้วสองข้อคือข้อที่หนึ่งศรัทธาความเชื่อและข้อที่สองศีลความประพฤติที่ดีงามหรือการเว้นากความชั่ววันนี้ก็เลยเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะกล่าวถึงข้อที่สามคือสุตตะ สุตานั้นแปลตามศัพท์ก็ว่าความรู้ที่เกิดจากการสดับสับฟังคือสิ่งที่ได้เล่าเรียนศึกษาได้อ่านแล้วก็ได้ติดตามสดับสับฟังต่างๆการสั่งสมความรู้เหล่านั้นไว้อย่างนี้เรียกว่าเป็นสุตตะสุตานี้เป็นธรรมะที่เกื้อกูล <c oughs> แก่หลัก ความเจริญข้ออื่นๆทั้งหมดท่านผู้มีศรัทธาอยู่แล้วเมื่อได้สดับคําสอนของพระพุทธเจ้าได้เรียนรู้มากขึ้นก็ทําให้ศรัทธายิ่งมั่นคงเพิ่มพูนขึ้นมีความประพฤติดีงามเมื่อได้เล่าเรียนศึกษาได้อ่านได้เข้าใจก็ทําให้ประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะฝึกฝนตนในทางความประพฤตินั้นให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไป ในด้านจากะก็เช่นเดียวกันผู้มีสุตตะได้เรียนรู้ไดสดับกับฟังเมื่อเพิ่มพูนศรัทธาแล้วก็เพิ่มผูนจากะไปด้วยมีความเสียสละแล้วก็รู้ว่าควรจะบริจาคควรจะสละในเรื่องอะไรรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่สมไม่ควรบริจาคไม่ควรสละควรสละให้แก่ที่ใดจึงจะเป็นประโยชน์มากอย่างนี้เป็นต้นสุตตะก็ช่วยได้ั้งนั้น ในข้อสุดท้ายปัญญาปัญญาเกิดขึ้นก็มักจะอาศัยสุตะคืออาศัยความรู้ที่ได้เล่าเรียนได้สดับตับฟังยิ่งเข้าใจสิ่งที่ได้เล่าเรียนมากขึ้นเท่าไรปัญญาก็ยิ่งเพิ่มพูนเท่านั้นก็คือสิ่งที่ได้สดับตับฟังมานี้เองเราเข้าใจในสิ่งนั้นๆตอนแรกสุตะก็เหมือนเป็นความรู้ของผู้อื่นพอได้พิจรารณาใจตองเกิดความเข้าใจแล้ว ความรู้นั้นก็กลายเป็นของตัวเราเองความรู้ที่ยังเป็นของผู้อื่นก็เป็นสุตตะพอเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในตัวเราก็กลายเป็นปัญญาขึ้นสุตตะก็เป็นสิ่งที่เกื้อกูลเป็นทางมาของปัญญาตกลงว่าสุตตะนี้เป็นธรรมที่มีคุณประโยชน์มากอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมนั้นก็จะต้องมีการเลือกเฟ้นสุตตะ คือสิ่งที่ได้สดับมาก็อาจจะมีการเลือกว่าสิ่งใดเหมาะกับตนที่จะประพฤติปฏิบัติยกตัวอย่างเช่นผู้ที่จะทํากรรมฐานเรียนกรรมฐานก็ต้องเลือกเอาสิ่งที่เหมาะกับตนนั่นก็คือต้องเลือกเฟ้นสุดตะแล้วก็เจาะจงเอาในส่วนนั้นที่เหมาะกับตนนําไปปฏิบัตินําไปทํากรรมฐานก็จะเริญก้าวหน้าพระพุทธเจ้าเคยจัด ในคาถาธรรมบทบอกว่าคำพูดแม้แต่คำเดียวหรือประโยคเดียวแต่ประกอบด้วยประโยชน์ฟังแล้วหายคล่องขัดจิตใจโล่งโปรโ่งสงบได้ประเสริฐกว่าคำพูดแม้ั้งร้อยตังพันที่ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นสุตตะนี้ที่มีประโยชน์ก็จะต้องรู้จักเลือกเป็นด้วย อย่างไรก็ตามถ้าเป็นคําที่มีประโยชน์แล้วยิ่งฟังมากเท่าไหร่มีเป็นร้อยเป็นพันก็ยิ่งดียิ่งมีประโยชน์เป็นร้อยเป็นพันเพราะฉะนั้นถ้าจริงนิมยมหรือยกย่องสนับสนุนให้สั่งสมสุดต่ะเพราะสุดตานี้เมื่อได้ฟังมากๆขึ้นก็มาช่วยความรู้ที่มีอยู่เก่าให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย มีพุทธพจน์จัดถึงอานิสง์ของการฟังธรรมท่านเรียกว่าธรรมสนานิสงห้าประการข้อที่หนึ่งท่านบอกว่าทําให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังนี่ก็เป็นประโยชน์ของการสุตะข้อที่สองสิ่งที่ได้ฟังแล้วเคยฟังมาก่อนก็เข้าใจแจ่งแจ้งขึ้นสุตะที่มาภายหลังก็มาช่วยเสริ ประการที่สามบรรเทาความสงสัยเสียได้บางทีเรามีข้อสงสัยอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้แก้ข้อสงสัยนั้นให้เสร็จสิ้นไปบางครั้งท่านเล่าเรื่องหรือว่าแสดงธรรมะตรงกับสิ่งที่สงสัยนั้นก็แก้ข้อสงสัยให้เสร็จสิ้นจบไปประการที่สี่บอกว่าทําความเห็นให้ตรงได้หรือความทําความเห็นให้ถูกต้อง บางทีเรายังมีความเห็นไม่ค่อยถูกต้องในเรื่องบางอย่างหรือเกี่ยวกับธรรมะเมื่อได้ยินได้ฟังท่านอธิบายชี้แจงอยู่เสมอ,สมอๆก็ทําให้ความเข้าใจนั้นถูกต้องเรียกว่าทําความเห็นให้ตรงและประกาศสุดท้ายแล้วท่านบอกว่าทําให้จิตใจของผู้ฟังนั้นผ่องใสเรื่องของธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามได้ยินได้ฟังและใจก็สบายแม้เพลงท่านนี้ก็ผ่องใส ยิ่งถ้ามีความสงสัยอะไรอะไรไม่แจ่มแจ้งเกิดความเข้าใจขึ้นมาหรือบรรเทาความสงสยัยนั้นหมดสิ้นไปจิตใจก็ยิ่งผ่องใสามากขึ้นบางทีก็เกิดปีติคือความเอิบอิ่มปรับรื่มใจอันนั้นก็ยิ่งทําให้จิตใจผ่องใสามากเป็นกรณีพิเศษอันนี้ก็เป็นอานิสง์ของสุตะการสดับตักฟังซึ่งมีมากมายหลายประการท่านที่ได้สดับตักฟังมากมนี มีศั์เรียกพิเศษท่านเรียกว่าพระหูสูตรพระหูสูตรตรัวนี้เขียนเป็นพอพานหอหีบจระอูสอเสือจระอู้ตอเต่าไม่ไม่มีรอตามหลังเพราะว่ามักจะมีการเขียนผิดเป็นว่า,อารอใส่ไปด้วยไคล้ายๆกับคำว่าสูตรหรือสูตรตระพระหูสูตรตัวน,นี้ไม่ต้องใส่รอพระหูสูตรก็แปลว่าผู้มีสูตรตรมากแปลว่าผู้ได้สดับตับฟังมากหรือเราบางทีก็แปลว่าผู้คงแก่เรียน ท่านยังแสดงลักษณะของผู้เป็นพระหูสูตรไว้อีกว่าผู้ที่จะได้ชื่อว่าสดัตสับฟังมากหรือคงกระเรียนนั้นต้องมีองค์คุณสมบัติห้าประการด้วยกันข้อที่หนึ่งก็คือพระหุสุดตาแปลว่าได้ยินได้ฟังมากอาจจะได้ยินหรือได้ฟังได้อ่านสะสมความรู้ไว้มากนี่ก็เรียกว่าเป็นข้อที่หนึ่งก็ตรงตามสัพท์เป็นพระหุสุดตาข้อที่สองทัตตาแปลว่าทรงจําไว้ได้ด้วย ือไม่ใช่เพียงฟังผ่านๆเท่าน,ทนั้นบางทีฟังมากแต่ว่าอาจจะจับอะไรไม่ได้ก็ได้ก็ต้องมีข้อที่สองคือฟังแล้วก็จับได้ด้วยทรงจําไว้อาจจะทรงจําไว้ได้หมดก็ยิ่งดีแต่ว่าก็ไม่ถึงกับจาเป็นต้องจาหมดท่านบอกว่าจับสาระให้ได้จับใจความให้ได้ทรงเอาไว้ก็เรียกว่าเก็บเอาสาระของเรื่องนั้นๆที่ตนฟังไว้ได้ ถ้าจับสาระจับหลักได้แล้วยังดีกว่าฟังจำไม่หมดแต่ว่าเป็นนกแก้วนกคุ้มทองก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันก็ถ้าท่องจำได้หมดแล้วก็ได้สาระด้วยก็ยิ่งดีแต่ถ้าจำไม่ได้หมดก็จับสาระส่งไว้ได้ก็เป็นข้อที่น่าพอใจแล้วนี่เป็นประการที่สองประการที่สามว่าวจสาริจิตาแปลว่าคล่องปาก หมายความว่าใช้พูดใช้อาจจะท่องบนก็ได้หรืออาจจะใช้พูดบ่อยๆจนกระทั่งคล่องปากใครมาถามเรื่องนั้นๆก็สามารถอธิบายชี้แจงให้เขาฟังหรือบอกให้เขาฟังได้ตามที่เล่าเรียนมาอันนี้เรียกว่าวจัสาบริจิตาข้อที่สี่ว่ามนสานุเปกขิตาแปลว่าเจนใจเจนใจนี้หมายความว่ามองเห็นได้ใจเลยเมื่อนึกถึงเรื่องนั้นๆขึ้นมา จะศึกษาธรรมะเรื่องอะไรอ,ะอย่างเรื่องศรัทธาหรือเรื่องศีลหรือเรื่องสันโดดหรือเรื่องสติพอนึกถึงหัวข้อ,ขอธรรมะนั้นก็มองเห็นสว่างลงในใจว่าอ๋อมีความหมายอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าเป็นมนัสสารุเปกิตามองเห็นเจนใจสว่างตลอดตลอดลงไปทั้งเรื่องแล้วข้อสุดท้ายว่าทิิยาสุป,ปฏิวิถาแปลว่าอบได้ด้วยทฤษฎี หรือแปลออย่างว่าแทงตลอดดีด้วยพิธีอันนี้ท่านหมายความว่ามีความเข้าใจในเหตุในผลคือนอกจากเข้าใจความหมายของเรื่องนั้นโดยเฉพาะและยังเข้าใจเหตุผลรู้ที่ไปที่มาของเรื่องนั้นรู้เรื่องนั้นว่าสัมพันธ์เชื่อมโยงกับเรื่องอื่นอย่างไรเช่นอย่างนึกถึงเรื่องสันโดษก็อย่างรู้ความหมายแล้วก็ยังไม่พออย่างนี้ยังต้องรู้อีกว่าทําไมจึงต้องสันโดษสันโดษมีประโยชน์อย่างไร สันโดษมีความสัมพันธ์กับข้อื่นอย่างไรเช่นสันโดษกับความเพียรความพยายามเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรสันโดษล้วจะช่วยให้เพียรหรือจะช่วยให้เกียรติค้านได้อย่างไรเป็นต้นเข้าใจตลอดเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆให้เห็นเหตุเห็นเห็นผลได้ทั้งหมดอย่างนี้เรียกว่าทิิยาสุปฏิวิทาถ้าครบทั้งห้าข้อนี้ท่านเรียกว่าเป็นผู้พระหูสูตรหรือว่าผู้ที่ ได้คงการเรียนหรือเล่าเรียนสดับกลับกััว่าอันนี้ก็เป็นหลักที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อนุภาพก็นํามาสแสดงไว้แต่อย่างไรก็ตามท่านก็บอกว่าเนี่ยเรื่องพระหหสูตรเนี่ยมีสองอย่างคือหนึ่งท่านเรียกว่าปริยัติพระหูสูตร,ระหสูตรโดยปริยัติโดยการเล่าเรียนแล้วก็สองปฏิปัติพระหูสูตร,ระหสูตรโดยการปฏิบัติบางคนอาจจะเล่าเรียนมามาก ก็ได้แต่สุตตะด้านนี้ก็ฟังมากอาจารย์เรื่องอธิบายชี้แจงสอนหรือว่าอ่านมากก็เป็นประหูสโสดโดยการเล่าเรียนแต่ว่าบางทีไม่เคยปฏิบัติเลยเหมือนอย่างกับคนที่อา่านหนังสือภูมิศาสตร์แต่ไม่เคยเดินทางด้วยตนเองอาจจะเป็นครูก็เอาเรื่อง ที่ได้เรียนมาในวิชาภูมิศาสตร์มาเล่าให้นักเรียนฟังได้ประเทศนั้นเป็นอย่างนั้นประเทศนี้เป็นอย่างนี้เล่าได้หมดมีพื้นที่เท่าไรมีภูมิประเทศเป็นภูเขาเป็นน้ําอะไรอย่างไรที่ลุ่มที่ดอนแต่ว่าตัวเองก็ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ดูท่านก็บอกว่าอย่างนี้ก็เป็นด้านหนึ่งแต่ยังมีพระหูสูตรอีกแบบหนึง่งคือปฏิบัติพระหูสูตรพระหูสูตรโดยการปฏิบัติหมายความว่าได้ลงมือทาด้วยตนเองก็เหมือนอย่างคนที่ ได้เดินทางไปด้วยตนเองอาจจะไม่ได้เรียนวิชาภูมิศาสตร์ได้เดินทางไปด้วยตนเองไปที่ช่ำชองในที่ที่ไปนั้นจะมีความชนญจัดเจนก็รู้ว่าสถานที่นั้นเป็นอย่างไรอันนี้ก็เรียกว่าได้เข้าถึงได้ตนเองแล้วเป็นระหูสูตรที่น่าจะมีประโยชน์ยิ่งกับปริยัติท่านจึงสรรเสริญปฏิปัติตระหูสูตรมากอย่างไรก็ตามก็ต้องระวังบางทีไปผิดที่เข้าใจว่าตัวไปถึงที่นั่นแล้ว เอามาเล่าว่านั่นที่นั่นที่นั่นเป็นอย่างไงนแต่ที่จริงที่นั่นเป็นอีกที่หนึ่งไม่ใช่ที่ที่ต้องการจะไปไม่ใช่จุดหมายที่แท้จริงผู้ปฏิบัติบางทีก็หลงได้เหมือนกันก็เลยเอาอีกอย่างเอาอย่างหนึ่งไปเป็นอีกอย่างหนึ่งก็เขวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีท่านก็เลยบอกว่าให้มีทั้งปริยัติและปฏิบัติก่อนปฏิบัติได้รู้ปริยัติแล้วได้รู้เล่าเรียนเหมือนอย่างกับว่าสถานที่ที่จะไปก็รู้จักไว รู้เป็นอันดีแล้วไปถึงที่นั่นก็สามารถศึกษาได้เข้าใจชัดเจนเพราะมีพื้นความรู้สามารถเลือกเส้นเจาะจงว่าเราควรจะศึกษาเรื่องอะไรบ้างหรือควรจะทําอะไรที่นั่นได้นบ้างก็ทําให้ปฏิบัติได้ผลดียิ่งขึ้นปริญญาติก็เป็นฐานรองรับการปฏิบัติหนุนให้การปฏิบัติได้ผลดียิ่งขึ้นแต่ว่าปริญญาติอย่างเดียวก็อย่างที่กล่าวข้างต้นว่าไม่ให้ผลอะไรถ้าหากเขาไม่ได้ทํา ก็ต้องนำไปปฏิบัติด้วยเมื่อปฏิบัติแล้วก็ได้ผลคือปฏิเวทนี่ก็เรียกพระพุทธเจ้าจึงสั่นหลักเรื่องปพระหูสูตรไว้ท่านก็เลยแบ่งพระหูสูตรว่าเป็นปริยัติพระหูสูตรพระหูสูตรโดยปริยัติแล้วก็พระหูสูตรโดยการปฏิบัติเพราะฉะนั้นหลักหรือคติในเรื่องนี้ก็คือว่าสุตตะหรือความรู้ที่ได้เล่าเรียนนั้นที่สําคัญก็คือต้องนําไปใช้ปฏิบัติด้วยจึงจะเกิดผลแท้จริง และความรู้ที่เรียกว่าปริยัตินี้ท่านก็เลยเอามาสัมผันธ์ให้เห็นความเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติแบ่งผู้ที่เล่าเรียนปริยัติหรือเล่าเรียนสุตตานี้ว่ามีสามประเภทเดวยกันมีพระส,สูตรพระส,สูตรหนึ่งจัดไว้โดยเฉพาะเรียกว่าอรคัตถูประมสูตจัดเปรียบเทียบการเล่าเรียนปริยัติอย่างที่หนึ่งว่าท่านเรียกว่าอลคัตถูประมาปริยัติที่เปรียบเหมือนกับการจับงูที่ขนดหา คือการจับงูที่หางนั้นก็จะงูก็จะแวงมากัดตัวเราทำให้ได้รับอันตรายอาจจะถึงแก่ความตายก็ได้เหมือนกับบุคคลบางคนที่เรียนปริยัตเรียนความรู้ธรรมะคำสั่งสอนของพระเ,เจ้าเอาไว้ค่อนขอดว่าผู้อื่นเป็นต้นเรียนแล้วก็ไม่ได้ใช้ปฏิบัติก็เลยไม่มีประโยชน์ท่านบอกว่าเป็นอลคัตทูปมาปริยัตอันที่สองท่านบอกว่าเป็นนิสรณัตถาปริยัต ปริยัติที่มีประโยชน์เพื่อน,นําออกไปให้พ้นจากปัญหาหรือพ้นจากทุกข์แก้ไขปัญหาทําให้หมดกิเลสได้อันนี้ก็คือปริยัติของผู้ปฏิบัติอย่างที่อรรถภาพได้กล่าววานนั้นเรียนแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์แก้ปัญหาแก้ความทุกข์ของตอนเองปฏิบัติทาให้เจริญก้าวหน้าจนบรรลุอริยมรรคอริยผลและประการที่สามท่านเรียกว่าพันดาคาริกะปริยัติ แล้วปริยัติของขุมคลังหรือนายเรือนคลังคือท่านที่ได้ปฏิบัติด,ดีแล้วเช่นพระอารหันต์เป็นต้นแม้จะเป็นพระอารหันต์ท่านก็เล่าเรียนปริยัติอีกเช่นอย่างภาษาวกผู้ใหญ่ในสมัยพุตธิกาลท่านบรร,รลุอรหัตผลเป็นพระอารหันต์แล้วแต่ท่านก็ยังสนดับจับฟังคําสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อท่านจะได้อานําไปใช้ประโยชน์เอาไว้สอน คนรุ่นหลังเอาไว้สั่งสอนประชาชนเพราะว่าคนที่รับฟังคําสอนนั้นก็มีพื้นเพยอัธยาศัยต่างๆกันเมื่อนําคําสอนไปให้นั้นก็ต้องนําคําสอนที่เหมาะแก่อุปนิสัยไปให้พระพุทธเจ้านั้นทรงแสดงธรรมไว้มีนัยยะต่างๆมากมายก็สอนให้เหมาะกับบุคคลพระอารหันต์องค์นั้นถ้าอาจจะเข้าใจธรรมะตามที่ท่านปฏิบัติท่านไปสอนอย่างเดียวที่ท่านชํานาญมา คนที่เขามีพื้นเพไม่เหมาะเขาก็อาจจะไม่เข้าใจถ้าท่านได้เล่าเรียนมากขึ้นได้เล่าเรียนคําสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ยักยืงไปต่างๆ mm. ก็นําคําสอนไปสอนให้เหมาะสมกับภูมิปัญญาและพื้นเพอัธยาศัยก็ทําให้ได้ผลดียิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาไว้ด้วยปริยัตยิหรือการเล่าเรียนอย่างท้ายนี้ท่านเรียกว่าพันดาคาริกะปริยัตยิปริยัตยิ ที่เหมือนกับเป็นของขุนคลังหรือนายเรือนคลังเป็นประโยชน์ในการที่จะแจกจ่ายให้แก่ผู้อื่นสืบต่อไปวันนี้อัรภ,ภาพก็ได้แสดงเรื่องสุตตซึ่งเป็นหลักอริยวัตถิความเจริญของอารยชนซึ่งใช้สําหรับวัดความเจริญก้าวหน้าของพุทธสาวกในการปฏิบัติธรรม mm hmm. ก็นับ,บว่าเป็นข้อที่สามก็สมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนาคุณโยมแล้วก็ ขออนุภาพคุณพระตรันทใจอภิบาลรักษาให้โยมได้เจริญงอกงาม